สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ ฟังเพลงพินพินเพลินเพลิน <laughs> เลี้ยงวัวค่ะ ยามเย็นก็พาเลี้ยงวัวนะคะ บรรยากาศทุ่งนายามเย็น ฝนตกบรรยากาศหลังฝนตก ไปไปไปคำละคอกเร็วไป เร็วเร็วเร็วคำละคอกเร็ว ไป จะวัวเข้าคอกแล้วค่ะ ค่ำแล้ว วัวอยู่ด้านโน้น ไปไปไปข้ามคอก เร็วเร็วเร็วข้ามละคอกเร็วไป ไปเร็ว ไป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 เร็ว บอกไปไปไปก็ไปแล้วนะพี่น้องนั่นไปแล้วไปแล้วไปเร็วไป ไป ไปแล้ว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 บัวเราไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ค่ำแล้วคอกแล้วค่ะ ไปข้ามละคอกเร็ว เอาวัวเข้าคอกแล้วไป ไป เร็ว ประตูยังไม่เปิดเลย ประตูยังไม่เปิดเปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อนเดี๋ยววัวก็จะบอก ประตูยังไม่เปิดเลย เปิดประตูให้วัวก่อน ค่ำแล้วจะได้เข้าคอก แต่รถเข้ามาอยู่ รถเข้าไปก่อน เร็ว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  ไปเร็ว ไป ไปเร็ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็ว ไปเร็ว ไปแล้ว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  วัวเจ๊ตุ่มไปแล้ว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  อืมเอาเก้าอี้ด้วย เอาวัวเข้าคอกแล้วครับพี่น้อง ประตูก็ห้างแล้วเว้ย อืม คอกแล้วคอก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  ตามวัวไม่ทันแล้ว วัวไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ วัวเข้าคอกก่อน วัวเข้าคอกวัวเข้าคอก ขอบคุณนะคะ จะจมวัวเข้าคอกแล้วเราจะเอาหญ้าให้เขาอีก เอาวัวเข้าคอกแล้วก็ได้เอาหญ้าให้อีก เดี๋ยว มัดประตูวัวก่อน ขอบคุณค่ะ มัดได้ไหม เดี๋ยวค่อยมัด เอาหญ้าให้เขาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ เขาคอกแล้วก็ยืนจังแงงบ่มีหญ้ากิน เอาเข้ามาด้านนี้ก็มืดนะ มาด้านนี้ก็มืด ไปกี่นาทีแล้วพี่น้อง พี่ตุ่มจะเอา หญ้าให้วัวก่อน หญ้าให้วัวก่อน อืม ทำหน้าสลอนอยู่พี่น้อง ยืนหน้าสลอนอยู่ อยากได้หญ้า เอาหญ้าให้ก่อน โอ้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 ยเนี่ยหญ้า ข้าวตัดใบข้าวให้วัว อืม โอ้กินไหม อืม ดูเขากินสิ ดูเขากิน เอามัดนี้ก่อน เอ้า ติดอะไร นะมัดนี้อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แกะออกอยู่ฝั่งนี้ เอาหญ้าให้วัว มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็แกะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตลงเวทีค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ